สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame นะครับผม คลิปนี้ก็จะมาสอนตั้งค่าแอป Dolphin Emulator นะครับผมเวอร์ชันล่าสุดนะครับอ่านะครับว่าทำยังไงให้เล่นเกมลื่นขึ้นนะครับผมสำหรับมือถือสเปคไม่แรงนะครับผมแล้วก็มือถือสเปคที่พอเล่นได้นะครับผมนะครับก็กดมาที่ Setting ตรงนี้ครับอ่ามาที่ Config ครับผม General ครับผมแล้วก็มาเปิดตรงนี้ครับผม Dual Core ตรงนี้นะครับผมอ่านะครับแล้วก็กดย้อนกลับออกไปนะครับผมแล้วก็มาที่ Advanced ตรงนี้ครับผมอ่านะครับผมให้เลือกเป็น ซี พี ยู Core เป็น เจ ไอ ที นะครับอ่าตรงนี้นะครับผมอันนี้จะ smooth ที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็มาเปิดตรงนี้ครับผมนะครับ เอ็ม เอ็ม ยู ตรงนี้ครับผมให้เปิดนะครับแล้วก็มาเปิดที่ ซี พี ยู Clock Speed ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาปรับเป็นตรงนี้นะครับให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าสำหรับใครที่กดเข้าเล่นแล้วแหลกนะครับผมหรือว่ากระตุกนะครับอ่าหรือว่าเสียงไปก่อนภาพนะผมให้ปรับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าอันนี้ผมจะปรับเป็น หนึ่งร้อย นะครับผมอ่าประมาณ หนึ่งร้อย นะครับผมอ่าประมาณนั้นก็ได้โอเคกดโอเคไปนะครับผมแล้วก็มาที่ จี พี ยู Test ตรงนี้ครับผมปรับเป็น on idle skipping นะครับตรงนี้นะครับประมาณนี้กดย้อนกลับออกไปนะครับผมอ่า config ก็ประมาณนี้แล้วก็มาที่ graphic setting ครับผม Video Backend ครับผมปรับเป็น OpenGL นะครับสำหรับเครื่องใครที่เข้าเล่นแล้วหน้าจอดำนะครับผมหรือว่าเกมเด้งนะครับอ่าเกมไม่มีภาพนะผมมีแต่เสียงนะครับให้ปรับเป็น One Can ตรงนี้ดูก่อนนะครับผมอ่าแล้วค่อยมาปรับเป็น OpenGL นะครับผมต่อมาตรงนี้ครับผมปรับเป็นอันแรกสุดนะครับแล้วก็ Aspect Ratio ตรงนี้ให้ปรับเป็น Auto นะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นเป็นแบบเต็มจอนะครับผมแนะนำมือถือที่สเปคแรงๆนะครับผมให้ปรับเป็นเต็มจอนะครับผมมันจะเล่นได้อรรถรสกว่านะครับผมสำหรับใครที่มือถือไม่แรงให้ปรับเป็น auto นะครับผมโอเคแล้วก็มาที่ Enhancement ตรงนี้ครับผมนะครับให้เลื่อนลงมานะครับอ่าเลื่อนลงมาตรงนี้ครับผมกดเปิดก็ได้ปิดก็ได้ครับผมอ่าแล้วแต่นะครับอันนี้ผมจะปิดนะครับผมโอเคแล้วก็มาที่ Hack ตรงนี้ครับผมอ่าให้กดไปที่ Skip อี เอฟ บี Access from ซี พี ยู ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ จี พี ยู Texture Decoding ตรงนี้ให้กดเปิดนะครับผมอันนี้ให้ปรับเป็น Fast นะครับผมหรือว่าปรับเป็น Medium ก็ได้ครับผมสองอันนี้นะผมแนะนำให้ปรับเป็น Fast นะครับผม โอเค แล้วก็กดย้อนกลับออกมา แล้วก็มาที่ Advanced ตรงนี้ครับผม อ่า Advanced ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มากดเปิด Backend ตรงนี้ครับผม อ่า นะครับ โอเค กดย้อนกลับออกไป แล้วก็ จี พี ยู Driver ตรงนี้นะครับผม อ่า อันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับผม โอเคนะครับผม ในส่วนของ Graphic Setting ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมในการตั้งค่าให้แอป Dolphin Emulator นะครับผม อ่า เล่นเกมลื่นขึ้นนะครับผม อ่า แล้วก็กด Add เกมแล้วก็กดเข้าเล่นเกมได้เลยนะครับผม อ่า นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบครับผม อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ